สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตุ๋ยพาเพื่อนๆมาชมโรงเรียนสอนขับรถที่ญี่ปุ่นกันนะคะ วันนี้ตุ๋ยพาลูกสาวมาสมัครเรียนขับรถนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะว่าที่โรงเรียนตอนที่ไปสมัครเขาให้หนังสืออะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ต้องทำยังไงนะคะ อันนี้คือสถานที่จริงนะคะ อันนี้คือข้างในรั้วนี่ก็คือเป็นบริเวณที่เรียนขับรถนะคะ แล้วก็รถที่ใช้เรียนนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าหนังสือมีอะไรบ้างนะคะ เขาจะให้หนังสือมาทั้งหมดนะคะ มีอยู่ 4 เล่มนะคะ ทั้งหมด 4 เล่มเลยนะคะ ที่ใช้ในการเรียนขับรถนะคะ โต๊ะอาจจะรกหน่อยนะคะ เล่มแรกนะคะ เล่มนี้นะคะก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้รถยนต์นะคะ ในรถยนต์ที่เราขึ้นไปนั่งเนี่ย สิ่งสำคัญที่เราต้องจำมีอะไรบ้างนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะอธิบายละเอียดเลยนะคะ แล้วก็เล่มต่อไปนะคะ ก็จะมีเรียนเกี่ยวกับกฎจราจรต่างๆบนถนนจริงนะคะ การขับรถเลนซ้าย การแซงต้องทำยังไงนะคะ สัญลักษณ์บนท้องถนนมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับเล่มนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยนะคะ ในหนังสือทฤษฎีเรียนทฤษฎีทั้งหมดนะคะ ที่นักเรียนทุกคนต้องเรียนนี่ก็คือหนังสือ 4 เล่มนี้นะคะ ใช้เวลาเรียน 10 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเรียนครั้งละ 1 ชั่วโมงนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราจองได้ก็เรียนวันละ 1 ชั่วโมงนะคะ คือต้องผ่านทฤษฎีก่อนนะคะ ก็ต่อไปนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับกฎจราจรต่างๆนะคะ ก็จะอธิบายให้ละเอียดเลยว่ากฎเครื่องหมายจราจรแต่ละอย่างต้องใช้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ความหมายนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับกฎจราจรเหมือนกันนะคะ สัญลักษณ์จราจรนะคะ แล้วก็คำถามที่ถูก ที่ถูกแล้วก็ที่ผิดนะคะ ว่าเราขับรถแบบนี้ในกรณีนี้ ถูกต้องแล้วที่ผิดเป็นยังไงเขาก็จะอธิบายให้นะคะ ในเล่มนี้ก็จะบอก รายละเอียดหมดเลยนะคะ ถ้าเราสอบผ่านได้ใบขับขี่แล้ว เราจะต้องติดสติกเกอร์อันนี้นะคะ ไว้ที่ท้ายรถ เป็นเวลา 1 ปีนะคะ ถ้าเราได้ใบขับขี่ใหม่นะคะ ถ้าเกิด ไม่ติด ผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎจราจร เราโดนปรับได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นสัญลักษณ์ให้รถคันอื่นๆ ระวังว่าเราเพิ่งได้ใบขับขี่นะคะ คือที่ญี่ปุ่นนะคะ จะเข้มงวดมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือสนามขับรถ จริงนะคะ ก่อนที่จะ ได้เข้ามาขับรถจริงในสนามฝึกขับรถนะคะ เราจะต้องเรียนทฤษฎี 10 ชั่วโมงนะคะ ที่เขากำหนดให้ในหนังสือ 4 เล่มที่เขาแจกให้เรานะคะ ก็จะใช้เวลาเรียนทั้งหมด 10 ชั่วโมงนะคะ หลังจากเราเรียน ทฤษฎี 10 ชั่วโมงแล้ว เราจะมีฝึกขับรถเหมือนกับขับรถของเล่นนะคะ ขับรถเกม แต่ว่า เป็นการขับรถที่ มีกฎจราจร กฎหมายจราจร แล้วก็ สัญลักษณ์ต่างๆ ให้เราฝึกนะคะ ว่าเราเจอ สัญญาณแบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้ เราต้องขับรถยังไงนะคะ หลังจากฝึก ขับรถ รถที่ไม่ใช่รถจริงนะคะ รถสำหรับฝึกขับนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาเรียนขับในสนามจริงนะคะ โดยที่มีครูนั่งอยู่ข้างๆนะคะ ก็ จะฝึกขับอยู่ในสนามขับรถจริงประมาณ อันนี้นะคะ ขออนุญาต รถแทรกเตอร์หรือว่ารถขุดดินก็ต้องเรียนนะคะ คือ เราอยากขับรถอะไร เราก็เรียน สอบใบขับขี่รถประเภทนั้นนะคะ หลังจากนั้นเรียนขับรถในสนามขับรถเสร็จแล้ว เราถึงจะมีโอกาส สอบนะคะ สอบเพื่อที่จะ ไปขับรถบนถนนจริงข้างนอกนะคะ ที่ไม่ใช่ในโรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ขับในสนามฝึกของโรงเรียนผ่านแล้ว เราค่อยมีโอกาส ได้ออกไปขับบนถนนจริงนะคะ แล้วก็มี ฝึกขับบนทางด่วนด้วยนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ คือเขาจะเข้มงวดมาก ก่อนที่คุณจะไปสอบใบขับขี่ ทุกคน คนญี่ปุ่นทุกคนนะคะ จะต้องผ่านการเรียนจากโรงเรียนสอนขับรถก่อนนะคะ คนที่จะมีสิทธิ์สมัครเรียนโรงเรียนขับรถได้ ต้องมีอายุตั้งแต่ 17 ปี 9 เดือนขึ้นไปนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์มาเรียนได้ สมัครเรียนได้นะคะ การสอบใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นนะคะ กฎหมายเขาเข้มงวดมากนะคะ คือถ้าคุณไม่ผ่านการฝึกจากโรงเรียนสอนขับรถมา แล้วก็ไม่มีใบรับรองจากโรงเรียนสอนขับรถมา คุณไปขนส่ง คุณไม่มีสิทธิ์สอบใบขับขี่นะคะ ยกเว้นต่างชาติที่เขามีใบขับขี่สากล แล้วเขาไปเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นนะคะ อันนั้นเดี๋ยวตุ๋ยจะเอามาพูดให้ฟังทีหลังนะคะ ตอนนี้ก็จะพูดถึงคนญี่ปุ่นที่เขาจะต้องสอบใบขับขี่ว่าเขาต้องทำยังไงนะคะ ทำไมประเทศญี่ปุ่นอุบัติเหตุน้อยมากเมื่อเทียบกับทุกๆประเทศในเขตเอเชียแถบเอเชียนะคะ เพราะว่าการสอบใบขับขี่ของญี่ปุ่นยากมากนะคะ ยากมาก ถ้าเรียนไม่ครบ 30 ชั่วโมง คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปสอบใบขับขี่ได้นะคะ ต้องเรียนให้ครบ 30 ชั่วโมงนะคะ และค่าเรียนขับรถของญี่ปุ่นนะคะ ค่าสมัครครั้งแรก 100,000 เยนนะคะ 100,000 เยนคูณ 30 ก็คูณไปเลยนะคะ ว่าคิดเป็นเงินบาทเท่าไหร่ อันนี้ก็คือวันแรกที่ไปสมัครนะคะ หลังจากนั้นเราเรียนทฤษฎีจบ 10 ชั่วโมง เราก็จ่ายเพิ่มอีก 200,000 เยนนะคะ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 300,000 เยนนะคะ 300,000 เยนก็เท่าไหร่ล่ะคะ
ก็ถ้าคิด100 เยนเท่ากับ 30 บาทนะคะ คิดเรทคร่าวๆก็ประมาณ 90,000 บาทนะคะสำหรับค่าเรียนนะคะ
ถ้าเราเรียนครบ 30 ชั่วโมงแล้วนะคะ ยังสอบไม่ผ่านนะคะ หมายถึงว่าครูจะพาเราขับรถออกสนามจริง ก็คือขับออกถนนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีสอบ ถ้าเกิดว่าเราสอบไม่ผ่านนะคะ เราก็จะเสียเงินเพิ่มเพื่อที่จะเรียนเพิ่มอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนที่โรงเรียนเรียนขับรถนะคะ ทุกคนจะตั้งใจเรียนมากนะคะ เพราะว่า ค่าเรียนค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะตุ๋ยชอบมากเลยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรา ขับรถ เกิดอุบัติเหตุนะคะบนท้องถนน หรือว่าเรา ไปชนคู่กรณีหรือว่า เราถูกชนนะคะหรือว่าเราขับรถชนคนที่ เดินข้างถนน เขาได้รับบาดเจ็บนะคะ ดีตรงที่ เรา ไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับผู้บาดเจ็บโดยตรงนะคะ ประกันจะเป็นคนที่จัดการให้เราทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะ ขับรถกรณีใดๆทั้งสิ้นที่เราจะต้อง ชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณีนะคะ จะจบลงที่ ประกันนะคะประกันจะเป็นผู้จัดการให้เราทั้งหมด เขาจะไม่ให้เราเผชิญหน้ากับคู่กรณีโดยตรงนะคะเพราะว่า เสี่ยงต่อการ ทะเลาะวิวาทนะคะก็จะประกันก็จะจัดการให้แล้วก็จะจบลงที่ประกันในกรณีที่เรามีความผิดนะคะ ก็ จะจบที่ศาลนะคะศาลจะเป็นผู้ตัดสิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะเรา ทำให้ผู้อื่นเสียหายได้รับบาดเจ็บ ก็จบที่ประกันเลยไม่มีการเรียกร้องโดยตรงกับเรานะคะ ทุกอย่างจบที่ประกันไม่เหมือนประเทศอื่นนะคะที่ต้อง ประกันจ่ายให้แล้วยังมาเรียกร้อง ต่างหากอีกอย่างเงี้ยไม่มีนะคะที่ญี่ปุ่นไม่มีจบก็จบที่ประกันไปเลยจ่ายก็จ่ายที่ประกันไปเลยนะคะ สมมุติว่าปีนี้เราเกิดอุบัติเหตุประกันจ่ายแพงนะคะแล้วปีถัดไปเราจ่ายค่าประกันก็จะแพงขึ้นนะคะ ในการ สอนเรียนขับรถในโรงเรียน สอนขับรถนะคะ เขาจะสอนละเอียดมากเลยนะคะ สอนทุกอย่าง จนนักเรียนเก่งนักเรียน ผ่านจริงๆนะคะ คือ ที่ญี่ปุ่นนะคะที่จอดรถเนี่ยจะแคบมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า นักเรียนไม่เก่งจริงนะคะ คุณก็จะ สอบไม่ผ่านนะคะเพราะว่า ในสถานการณ์จริงเนี่ย มันยากมากนะคะเพราะว่า ถนนบางที่ก็จะแคบมากแล้วก็สถานที่จอดรถก็แคบมากแต่ ในโรงเรียนสอนขับรถนะคะเขาจะจำลองทุกสถานการณ์ไว้ในโรงเรียนหมดเลย เราต้องผ่านทุกอย่างนะคะ ทั้งถนนแคบถอยหลังจอดแล้วก็ ขับรถในถนนที่เป็น ตัว S นะคะ แล้วก็ถอยรถในตัว S นะคะว่า จนเราชำนาญนะคะ คือจะต้องไม่ปีนฟุตบาท ถ้าปีนฟุตบาทก็ไม่ผ่านนะคะ ก็จะสอบใหม่ สอบอยู่อย่างนั้นนะคะ จนกว่าจะผ่าน คือญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับ การขับรถมากเลยนะคะ เพราะว่า คุณขับรถคุณต้อง save ตัวเองด้วย แล้วก็ save เพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะมีสอนขับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ คือขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ปล่อยให้นักเรียนขับเองนะคะ ครูจะขับนำหน้าแล้วให้นักเรียนขับตาม หลังจากนั้นให้นักเรียนขับ นำหน้าแล้วครูก็จะขับตามนะคะ ก็คือ เข้มงวดมากนะคะ ที่ญี่ปุ่นไม่ปล่อยผ่านแม้แต่จุดเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก แต่ญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ คือต้องเอาให้แน่ ต้องเอาให้ชัวร์ แล้วก็ ถ้าครูเขาเห็นว่า ไม่ได้จริงๆ เขาก็จะไม่ให้ผ่านนะคะ คือเขาไม่ปล่อยออกไปง่ายๆหรอก เพราะว่าถ้าปล่อยออกไปแล้ว ถ้าเกิดไปผิดพลาดบนท้องถนน นั่นหมายถึงชีวิตนะคะ ทั้งชีวิตคุณและ ชีวิตผู้ร่วมเดินทางด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทางรถไฟ ก็จะต้องจอดรถก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าไม้กั้นเปิดแล้ว เราจะข้ามทางรถไฟเราก็ต้องจอดก่อน ไม่มีรถไฟมาเราก็ต้องจอดมองซ้ายมองขวาไม่มีรถไฟแล้วเราค่อยไปนะคะ ไม่งั้นผิดกฎจราจรญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นเข้มงวดมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วคลิปต่อๆไปตุ๋ยจะ มา เล่าให้ฟังอีกนะคะว่าการสอบใบขับขี่ ของต่างชาติเป็นยังไง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ